สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บุญสำเร็จแล้วนะคะ บุญที่ได้ถวายสังฆทานและถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ ณ วัดรักดีคีรีวัน อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมบุญในครั้งนี้ ขออานิสงส์ผลบุญนี้ สำเร็จแด่เทพพรหมเทวาทุกชั้นฟ้ามหาสมุทรทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุพร้อมบริวารทั้งหมดทั้งมวล ให้สำเร็จแด่กัลยาณมิตรทุกท่าน ผู้ที่ได้ร่วมบุญทุกท่าน รวมถึงบิดามารดาหมู่ญาติ ทั้งที่มีชีวิตอยู่และล่วงลับไปแล้ว เพื่อนร่วมงานเจ้าที่เจ้าทางวิญญาณทั้งหลาย ทั้งเจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการงานการเงิน สุขภาพความรักครอบครัว ก็ขอให้ทุกท่านได้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ ตราบเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่มีหนี้สิน มีแต่สินทรัพย์เพิ่มพูน หมดหนี้เวร หมดหนี้กรรม หมดหนี้แผ่นดินตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขออานิสงส์ผลบุญทั้งหมดทั้งมวลนี้ คอยหนุนนำเกื้อกูล ชีวิตของทุกๆท่านไปทุกภพทุกชาติ ให้ทุกๆท่านมีแสงธรรมนำทางชีวิตตลอดไป ให้มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ ไว้ได้สร้างบุญสร้างบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้มีแต่ความสุขความเจริญในชีวิต สุขภาพร่างกายเป็นปกติ แข็งแรงสมบูรณ์ อายุมั่นขวัญยืน แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ให้มีหน้าตาผิวพรรณที่ผ่องใส มีสง่าราศี ให้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้ ให้มีสติปัญญาล้ำเลิศทั้งทางโลกและทางธรรม หากแม้นยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานเพียงใด ขอให้รู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจสี่ ขอคำว่าไม่มีไม่รู้ ความยากจนข้นแค้น อย่าได้บังเกิดมีแด่ทุกท่าน ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ คอยค้ำจุนพระพุทธศาสนาทุกภพทุกชาติ ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ และเมื่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการงาน การเงินความรัก สุขภาพและครอบครัว ได้รับบุญนี้แล้ว ก็ขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน อย่าได้มีเวรมีกรรมต่อกันอีกเลย ใครทุกข์ขอให้พ้นทุกข์ ใครสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอจงเปิดทางชีวิตให้ข้าพเจ้าและครอบครัว มีความคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรม เปิดทางให้ได้สร้างบุญสร้างบารมีตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ พุทธังอนันตัง ธัมมังจักวารัง สังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุ